Self Love Club by MSHAPPYDIET and Plantogenic Podcast ที่จะชวนทุกคนมารู้จักร่างกายและจิตใจของตัวเองให้มากขึ้น Happy Mind Healthy Body สุขภาพจิตดี สุขภาพกายแข็งแรง มีพลังออกไปใช้ชีวิต
สวัสดีค่ะ เมย์ Miss Happy Diet หรือว่าเจ้าของแบรนด์ Plantogenic นะคะ episode นี้เมย์ก็ยังอยู่กับคุณหมอไอซ์ค่ะ ซึ่งนอกจากคุณหมอไอซ์จะเป็น Functional Medicine แล้วเนี่ย คุณหมอไอซ์ยังเป็น Specialist ในเรื่อง Gut Health หรือว่าสุขภาพลำไส้แล้วก็การดูแลจุลินทรีย์ในลำไส้เราด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ Probiotic
อา
เพราะว่าเราเริ่มได้ยินกันเยอะขึ้นในเมืองไทยในปี 2 ปีที่ผ่านมาเนาะ แต่เมย์ก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยยังไม่ได้เข้าใจถึงความสำคัญของ Gut Health หรือว่า
อือฮึ อือฮึ
สุขภาพลำไส้เราจริงๆ
ค่ะ
หลายคนก็แค่คิดว่ามันคือเกี่ยวกับเรื่องการขับถ่ายแค่อย่างเดียวนะ
อา
แต่จริงๆแล้วเท่าที่เมย์ศึกษาเนี่ย เดี๋ยววันนี้ให้หมอไอช่วยเสริม มันเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงาม การนอน ความเครียด depression เกี่ยวหมดเลย
อืมใช่ถูกต้อง
ใช่
เพราะว่า เมย์เชื่อไหมว่า จุลินทรีย์เนี่ยนะคะหรือว่าไมโครไบโอมเนาะนะคะ ในร่างกายเราเนี่ย ไอ้ยีนของมันเนี่ย มันมากกว่ายีนของเราอีกนะถ้าคิดสัดส่วนเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยยีนของเมย์อะหรือยีนของหมออะคิดเป็นแค่1%เออ
คือในร่างกายเราเนี่ย
ประมาณเนี้ยแค่เนี้ยเนี่ยคือเราที่เหลือเนี่ยคือ DNA คือยีนของไอ้จุลินทรีย์ทั้งหมดในร่างกายเราเลย แล้วสรุปใครเป็นเจ้าของร่างกายนี้กันแน่
จุลินทรีย์
<laughs> แต่ เราฉลาดกว่ามันเพราะว่าเราไปศึกษาไง เราจะต้องศึกษาหาวิธีที่จะ manipulate หรือ control มันได้ ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมี paper ออกมาเยอะแยะแล้วว่า gut is a second brain ลำไส้คือสมองที่สองใช่ไหมคะ ก็มันก็จริงอ่ะแล้วเมย์ลองคิดดูสิว่าเคยไหมที่แบบเราตื่นเต้นสุดๆเลยอุ๊ย
ท้องปั่นป่วน
ท้องไส้ปั่นป่วนเห็นไหมอะมันจะไม่เกี่ยวกันได้ยังไงหรือ สมัยก่อนรักษาสิวกดสิวทายาสิวนู่นนี่นั่นมันจะมียาสิวอันนึงที่แบบทาเสร็จต้องรีบปิดไฟนอนอะไรอย่างเงี้ยมีนะยาทาสิวอะก่อนนอนอะเพราะว่าเดี๋ยวแบบเดี๋ยวหน้าดำอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่คุณหมอปัจจุบันหรือแม้กระทั่งคนไข้ที่มาหาหมอเรื่องหมอ anti aging นี่ก็คือรักษาสิวนะแต่จากข้างในเนาะบอกว่าเฮ้ยลองเปลี่ยนไหมคะ อาหารอะไรที่ทำให้ลำไส้อักเสบอาหารอะไรที่สร้างการอักเสบหยุดแบบส่วนใหญ่จะแพ้นมจะแพ้สาลี หยุดกินสิ่งนั้นชั่วคราวไม่ได้ตลอดไปนะ3เดือน6เดือนสิวลด หรือหยุดช็อกโกแลตสิวลด
น้ำตาล
หยุดกินน้ำตาลหน้าใสขึ้น ถูกไหมอ่ะ
น้ำตาลนี่หยุดแค่2อาทิตย์ก็หน้าใสขึ้นแล้วอ่ะ
ใช่เพราะว่าอะไรอ่ะเพราะว่ามันเกี่ยวเนื่องกันใช่ไหมคะ gut คือลำไส้เนาะ gut skin axis gut ลำไส้กับผิวเกี่ยวเนื่องกันใช่ไหมคะผิวเราแสดงอะไรออกมาเป็นเอ็กซิมาเป็นผื่นแพ้เป็นอะไรก็ตามแต่เนี่ยเพราะว่ามันต้องมีปัญหาเรื่องจุลินทรีย์ที่ไม่สมดุลส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะผมร่วง อ่อนเพลียง่าย
เครียดง่าย
ตื่นมาไม่สดชื่นเครียดง่ายทนความเครียดไม่ได้ anxiety กังวล นู่นนี่นั่น อะไรประมาณนี้ depress นะคะ
อืม
การหลั่งสารสื่อประสาท อะไรต่างๆเนาะนะคะ 80% ของ receptor ของสารสื่อประสาทคือซีโรโทนินมันก็อยู่ในลำไส้เรา
80%
ใช่ นะคะปรับการกินปรับสมดุลจุลินทรีย์อะไรต่างๆ แม้กระทั่ง มีการศึกษาไปแบบว่าขนาดที่ว่า Twin Research เคยเล่าให้เมย์ฟังไหมมีไม่เคยเนาะ Twin Research เนี่ยคือ ที่ประเทศอังกฤษเขาเอาคู่แฝดประมาณ 2,000 กว่าคู่มา แล้วเขาตั้งสมมติฐานเดียวกันว่าถ้าคุณเป็นแฝดเนี่ยคือมันเหมือนกันแล้วอะเนาะ
อืม
แปลว่ามันก็ต้องคงจะมี genetic ที่มันใกล้เคียงกันที่สุดแล้วอะนะคะ แล้วเขาเอามาตรวจเขาตั้งสมมติฐานว่าทุกคนมันมีความเป็น unique มันเหมือนเป็นแบบ fingerprint เลยจากไอ้จุลินทรีย์ในร่างกายเราเนี่ยแหละ
อืม อืม
เขาอะต้องการเทียบคือเป็นแฝดอ้วนแฝดผอมอะ เขาอยากจะรู้ว่าเฮ้ยทั้งที่คุณเป็นแฝดอะทำไมมันต่างกันจังเลยทั้งที่อยู่ด้วยกันนะคะเขาก็เลยตรวจนะคะแล้วเขาก็พบว่าไอ้คนที่อ้วนเนี่ย
อืม อืม
มันจะมีจุลินทรีย์ตัวหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการเผาผลาญอะน้อยกว่าไอ้คนที่ผอม
ว้าว
มันไปแบบเบอร์นั้นแล้วอะในเรื่องของแบบสมดุลจุลินทรีย์อะไรประมาณอย่างนั้น
งั้นถ้าเราอยากเปลี่ยนแก้สุขภาพเราเนี่ยก็คือเราสามารถเปลี่ยนได้ด้วยการใช้โปรไบโอติกในการรักษาหรือเปล่าโปรไบโอติกก็คือจุลินทรีย์
การใช้โปรไบโอติกเป็นส่วนหนึ่งในการแก้แต่เดี๋ยวเรามาเข้าใจว่าโปรไบโอติกคืออะไรก่อนเนาะมันจะมีคำศัพท์วันนี้เราจะมาสอนคำศัพท์นะคะศัพท์คำแรกก็คือโปรไบโอติก
อืม
โปรแปลว่า ดี
อืม
นะไบโอติกก็คือไบโอติกเนาะก็คือจุลินทรีย์ก็คือแบบมีชีวิตอะคือไบโอติกคือสิ่งมีชีวิตที่เป็นประโยชน์กับเราเขาเรียกว่าโปรไบโอติกนะคะศัพท์คำที่สอง
อืม
คือ prebiotic pre ก็คือพวกกลุ่มไฟเบอร์เนี่ยแหละเนาะ
ที่เราพูดกันไป
ที่เราพูดกันไป
episode ที่แล้วเนาะ
ใช่นะจุลินทรีย์เป็นอาหารของจุลินทรีย์ชนิดดีหมายความว่าถ้าเรา
อืม
surrounding ด้วยสิ่งดีๆไอ้ตัวโปรคือตัวสิ่งดีมันก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะคะ
อืม
ศัพท์อันที่3 synbiotic syn คือรวมกันนะคะก็คือโปรไบโอติกกับพรีไบโอติกที่อยู่รวมกันนะคะ
อืม
อีกอันนึง ที่ตอนนี้เริ่มมีคนพูดถึงแต่จริงๆแล้วหมอก็พูดถึงมานานมากแล้วก็คือ post biotic POST post นะคะ ต้องบอกแบบนี้ว่าโปรไบโอติกที่เรากินเข้าไปเนี่ยนะคะพอไม่ใช่แค่จากอาหารเสริมนะจากอาหารกิมจิมิโซะอะไรก็ว่ากันไปเรากินเข้าไปเสร็จเนี่ยนะคะมันก็จะไปอยู่ตรงบริเวณลำไส้เนาะนะคะส่วนใหญ่มันจะ ไปเก็บกินมันจะไปกินอาหารจะไปย่อยอาหารนะคะแล้วก็สังเคราะห์สารนะคะที่เป็น by product
อืม
ไอ้ by product นั้นเนี่ยนะคะมันมี300กว่าชนิดเลยเนาะนะคะเป็น metabolite ของมันเนี่ยนะคะมันก็ค่อยไปทำหน้าที่ต่างๆเช่น ไปเรื่องของสารสื่อประสาทไปเรื่องของการเผาผลาญไปทำงานกับตับไปลดการอักเสบไปนั่นนี่นู่นอะไรก็ตามแต่ค่ะ
อื มอืม
อันเนี้ยเขาไอ้ by product เนี่ยเขาเรียกว่า postbiotic
คือเราก็ต้องมีทั้ง pre แล้วก็ pro เพื่อที่จะสร้าง postbiotic ให้มันเป็นประโยชน์
ใช่เพราะสุดท้ายมันก็คือการเอาไปใช้งาน
ค่ะ อืม
นะคะประมาณอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราบอกว่าอ้าวถ้าจุลินทรีย์มันสำคัญกับร่างกายเบอร์นั้นเลยนะงั้นเราจะทำยังไงให้มันมีแต่ตัวดีๆอย่างเดียวเลยดีไหม ไม่ต้องมีตัวร้ายเลย
อืม
คือต้องบอกว่าเราพูดกันเรื่องความสมดุลอย่างแรกเลยเนี่ยถ้าเราไม่มีตัวร้ายเลยบางครั้งเนาะเรากินอาหารเราเจอสารพิษหรืออะไรอะค่ะมันไม่สามารถที่จะแบบว่าจัดการมันได้มันก็ต้องมีสมดุลของตัวร้ายไว้บ้าง
คือตัวร้ายช่วยเราจัดการกับสิ่งไม่ดีอะ
จริงๆตัวดีเนี่ยมันก็ช่วยจัดการกับสิ่งไม่ดีเพียงแต่ว่าการย่อยอะไรบางอย่างนะคะมันก็อาจ
อืม
จะมีจุลินทรีย์ที่มันหลากหลาย ทีเนี้ย สารพิษอะที่เรารับเข้ามาพวกโลหะหนักพวกPM หรืออะไรก็ตามแต่ค่ะไอ้หน้าที่ของไอ้ตัวจุลินทรีย์ตัวดีหรือที่เรียกว่าโปรไบโอติกเนี่ยมันจะไปจับขั้วของไอ้สารนั้นนะคะให้มันละลายได้ดีขึ้นแล้วก็ถูกขับ
อืม
ออกไป
อืม
จากร่างกายได้ดีได้เร็วขึ้นได้ง่ายขึ้น
อืม
มันเป็นหน้าที่เล็กๆของตัวโปรไบโอติกของตัวจุลินทรีย์ที่ดี
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีทั้งดีและไม่ดีแต่ key คือเราต้องมีตัวดีเยอะกว่าหรือเปล่า
ใช่ต้องสมดุล ต้องสมดุล
สมดุลคืออะไร 50/50อย่างนี้เหรอ
แล้วแต่คนนี่แหละมันคือสิ่งที่ทำให้เรา unique เมย์จะมีไอตัวสมมติเมย์จะมีตัว A 50ตัว B 50 B คือ bad A คือดีอย่างเงี้ย ก็อาจจะไม่ใช่เมย์ด้วยไลฟ์สไตล์ของ you
อืม
อะไรประมาณนี้ด้วยพันธุกรรมของเราที่มันจะเป็นแบบนี้
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราต้องมีเท่าไหร่ถึงจะดีค่ะ
หนึ่งละเราอาจจะตรวจ
ค่ะ
นะคะมีเท่าไหร่ถึงจะเราอาจจะดูที่ว่า ถ้าเทียบกับ overall โดยรวมแล้วเนี่ย นะคะตัวจุลินทรีย์ตัวหลักของเราเนี่ยมัน เสียสมดุลไหม
อืม
ถ้ามันไม่เสียสมดุลมันอยู่ในสมดุลที่ดีแปลว่า balance ของเราอะโอเค คือตัวดีกับตัวไม่ดีอะโอเคคือในร่างกายเราเนี่ยนะคะเราจะแบ่งจุลินทรีย์ออกเป็น3กลุ่มนะคะกลุ่มที่1เนี่ยคือโปรไบโอติก
อืม อืม
ก็คือร่างกายเรามีโปรไบโอติกอยู่แล้วเนาะนะคะแต่ส่วนใหญ่เรามักจะขาดด้วยไลฟ์สไตล์กลุ่มที่2เขาเรียกว่าเป็น harmful bacteria หรือว่าจุลินทรีย์ที่ไม่ดี
อืม
นะคะ กลุ่มที่3คือกลุ่มที่เรียกว่า core biotic ก็คือจุลินทรีย์ตัวหลักจุลินทรีย์ที่เป็น core ในร่างกายเราอะค่ะ
ซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ซึ่งแต่ละคนจะมีสมดุลที่แตกต่างกันแต่ไอ้
อืม
core เนี่ยมันจะมีสมดุลมากสมดุลน้อยหรือเขาเรียกว่าดีหรือไม่ดีหรือเอนไปทางไหนเนี่ยมันจะอยู่กับ balance ของ โปรไบโอติกกับ harmful bacteria มันดึงกันอยู่เหมือนเป็นชักเขยอ
อืม แล้วอย่างนี้หน้าที่เราคือ มีหน้าที่เพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีไหมคือเราไม่ต้องมาหาเรื่องเพิ่มจุลินทรีย์ที่ไม่ดีแล้วถูกไหม
ใช่
เพราะว่าอันนั้นมันเกิดขึ้นง่ายอยู่แล้ว
ใช่ใช่
จากการกินน้ำตาลความเครียด pollution คือพวกเนี้ยมันจะไป
นั่นแหละ
เสริมจุลินทรีย์ที่ไม่ดีอยู่แล้วซึ่งถ้ามีเยอะเราจะป่วย
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นหน้าที่เราก็คือต้องเพิ่มจุลินทรีย์ที่ดี
ใช่
ซึ่งหาได้จากอาหารอย่างที่คุณหมอบอกมีกิมจิมิโซะ
ค่ะ
sauerkraut อะไรอย่างนี้
การเพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีเนี่ยมันไม่ใช่แค่เราเพิ่มโปรไบโอติกอย่างเดียวนะโปรไบโอติกก็จะมีจากอาหารที่บอกไปหรืออาหารเสริมคือโปรไบโอติกนะคะแต่ว่าอย่างที่เราเคยคุยกัน episode ก่อนๆเนาะว่าถ้าเปรียบเสมือนลำไส้เราเนี่ยซึ่ง 80% 90% มันมีจุลินทรีย์อยู่เยอะเนี่ยเปรียบเสมือนประเทศเปรียบเสมือนบ้านเปรียบเสมือนป่าเนี่ย
อืม
คุณต้อง decoration มันให้น่าอยู่หน่อยนะไม่ใช่แค่เติมแต่สิ่งดีๆเข้ามา อาหารสิ่งแวดล้อมไม่จัดสารพิษหลีกเลี่ยงความเครียดหรืออะไรก็ตามแต่ค่ะมันเป็นตัวหลักเป็นตัวเสริมเป็นตัวที่ทำให้มัน
อืม
blend in มันอยู่ด้วยกันได้
อืมไม่งั้นอาจจะแบบถ้าเกิดเราไม่มีการนอนดีออกกำลังกายนู่นนี่กินโปรไบโอติกดีๆเข้าไปมันอาจจะไม่ stay ในลำไส้เราหรือเปล่า
ใช่มันอาจจะไม่ stable ต้องใช้คำนี้แล้วก็
อืม
พูดเรื่องนอนดีอ่ะคือบางคนบอกแบบจุลินทรีย์ไม่ดี เลยทำให้นอนไม่ดีเพราะมันเกี่ยวกับสารสื่อประสาทแต่ถ้าเรานอนไม่ดี
อืม จุลินทรีย์ก็ไม่ดี
จุลินทรีย์ก็ไม่ดี
อ้าวแล้วทำยังไงให้มันนอนดี
ก็ปรับพร้อมๆกันทำไปพร้อมๆกัน
อืม
อะไรแบบนั้น
แล้วเวลาปรับโดยการเปลี่ยนไลฟ์สไตล์กินอาหารกินโปรไบโอติกเนี่ยมันต้องใช้เวลานานเท่าไหร่อะคะถึงจะมี
อุ้ยเป็นคำถามที่แบบหลายคนถามตลอดเนาะ
เออว่ามันต้องกินนานเท่าไหร่ถึงจะสุขภาพลำไส้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเราต้องดูอย่างหนึ่งก่อนถ้าตอบคำถามว่ากินนานเท่าไหร่จะเปลี่ยนจุลินทรีย์
อืม
นะคะจริงๆเนี่ย3วัน7วันมันก็เปลี่ยนละ
อืม
แต่ถ้าตอบคำถามว่าทำไปนานเท่าไหร่กินไปนานเท่าไหร่ถึงจะเปลี่ยน ecosystem คือรูปร่างหน้าตาของจุลินทรีย์คือแบบ change เลยเนี่ยนะคะ6เดือนถึง1ปี
โห
3เดือน6เดือนถึง1ปีแต่ไม่ใช่ภายใน1อาทิตย์
แล้วมันมีเทคนิคในการเลือกอาหารเรารู้อยู่แล้วแต่อาหารจะให้พอมันก็ยากเดี๋ยวนี้ก็เลยมีโปรไบโอติกเสริมเราต้องมีเคล็ดลับในการเลือกยังไงบ้างอะคะ
เหมือนเราเลือกอาหารเลยเมย์สมมุตินะคะเราจะกินเนื้อหมูเนี่ย
อืม อืม
เมย์จะเลือกเนื้อหมูยังไงหนึ่งดู butcher ใช่ปะ
อืม
ฟาร์มไหนและไอ้ฟาร์มนั้นเนี่ยมันเลี้ยงหมูยังไง ใช่ไหมสมัยนี้หรือเลี้ยงวัวก็ได้อะวัวได้เดินฟรี
อืม
free range ตากแดดเปล่า
อืมอืม
ใช่ไหมคะ
โห
ใช่ไหม โปรไบโอติกก็คล้ายๆกันหนึ่งแหล่งที่มาก่อนนะคะคือเราก็อาจจะแบบเลือกแหล่งที่มาก่อนนะคะว่าแบบเฮ้ยความน่าเชื่อถือเขาเพาะยังไงเขาใช้ตัวตั้งต้นน่ะ
อืม
มาจากอะไร ประมาณอย่างนั้นนะซึ่งมันก็ดูได้ยากมากเนาะก็จะอาศัยเพราะเราก็ไม่สามารถเข้าไปดูในโรงงานได้ใช่ไหม
อืม
มันก็จะอาศัยเรื่องของความน่าเชื่อถือเรื่องของ
อืม
branding อะไรต่างๆนะคะอันที่สองเนี่ยเหมือนเราจะเลือกเนื้อใช่ปะ พันธุ์อะไร
อืมมาตอบโจทย์เรื่องอะไร
นะคะ ใช่ไหม พันธุ์อะไรสายพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเลือกเหมือนกัน strain นะคะเมื่อก่อนสมัยที่หมอเริ่มพูดเรื่องโปรไบโอติกใหม่ๆเลยเนี่ยนะคะเราไม่สามารถที่จะเลือก strain อะไรได้เยอะแยะมากมายเท่ากับปัจจุบัน
อืม
นะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มมีงานวิจัยแล้ว paper ที่ออกมาเยอะเลยว่า strain เนี้ยลดน้ำหนักเพราะว่ามันเป็นลดกระบวนการการอักเสบ strain นี้ช่วยส่งเสริมเรื่องของ
อืม
fatty liver ไขมันเกาะตับเพราะมันไปลดการอักเสบไปส่งเสริมเรื่องของเอนไซม์ในตับ
โห
อย่างเงี้ย strain นี้ช่วยเรื่องของ สมองในที่นี้ก็คือจะเป็นแบบพวกเด็กแบบว่าออทิสติก
อือหือ
strain อะไร ที่ร่างกายจะต้องการใช้เยอะมันมี paper มันมีงานวิจัยมันมีอะไรออกมารองรับขนาดนั้นนะคะเพราะฉะนั้นการเลือกเนี่ยเห็นปะ
เยอะมาก
เริ่มเยอะแล้วเห็นไหมเริ่มเยอะแล้วนะคะอ้าวเลือกอะไรนะเลือกฟาร์มเนาะเลือก
ค่ะ
strain เลือกสายพันธุ์นะคะ อีกอันนึงคืออะไรรู้เปล่าเคยมีโอกาสนั่งคุยกับ professor ที่เขาทำนะ professor สุยเนาะ
อือหือ
ท่านก็เป็น professor ที่ทำเรื่องของจุลินทรีย์แล้วก็ออก paper มา10 20 30 paper แล้วนะคะอยู่ที่ฮ่องกงท่านก็บอกว่า
อืม
มันไม่จบแค่นั้น มันมีอีกเรื่องนึงคือเมื่อเรา extract เอาไอตัวเชื้อออกมาได้แล้วอะ แล้วจะทำยังไงให้มัน stable
อ๋อทนกรดในกระเพาะ
ยังไม่ต้องไปถึงกรดในกระเพาะนะคะเอาแค่ shelf life เนี่ยก่อน
Shelf life อ๋อใช่ shelf life
มันทนได้แค่ไหนแล้วเนี่ยมันก็เลยเขาก็เลยบอกว่า
อืม
นี่ไงคุณหมอมันทำให้โปรไบโอติกมันแตกต่าง เพราะไอ้เทคโนโลยีเรียก NCAP อะ
encapsulate
ที่แบบจะทำให้ไม่ว่าจะเป็นผงหรือจะเป็นเม็ดเนี่ยนะคะที่มันจะคล้ายๆกับว่ามันต้องมีโค้ดที่ตรงกันเช่น pH เข้าไปแล้วต้อง
อืม
pH เท่านี้นะคุณถึงเริ่ม active ตัวมันถึงเหมือน dry freeze เวลาใช่ไหมเริ่ม active อะไรประมาณนี้อุณหภูมิประมาณนี้นะ หรือว่าอาจจะไปเจอน้ำย่อยเจอเอนไซม์อะไรก็ตามแต่ที่มันเหมือนแบบ lock and key อ่ะ
โห
เห็นนะเทคโนโลยี
คนผู้ฟังที่ฟังอยู่ก็อาจจะแบบ <laughs> กว่าเราจะซื้อโปรไบโอติกได้หนึ่งยี่ห้อนี่เราต้องทำการบ้านเยอะมากเหมือนกันแต่จริงๆมันก็ make sense นะเพราะมันก็ไม่ได้ถูกนะโปรไบโอติกอะค่ะ
คืออะไร ใช่ ใช่ มัน make sense ใช่แล้วแบบที่เซอร์ไพรส์กว่านั้นคือจริงๆตอนที่ไปพูดมันจะมีงานหนึ่งที่เป็นงาน Microbiome Society ที่ฮ่องกงอะค่ะ
ไปฟังหมอไอซ์พูดมาเหมือนกัน
นั่นแหละ เมย์ก็เห็นเนาะว่าคนฮ่องกงอะ
โอ้โห educated มาก
ถามคำถามว่าเฮ้ยเราจะเลือกโปรไบโอติกยังไง อะไรประมาณอย่างนั้นเราจะเลือกแบบไหนนะคะก็ตอบประมาณคล้ายๆกันนี้แหละแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหน่วยงานของประเทศไทยเราก็มีหน่วยงานคืออย.เขาก็จะคัดเลือกมาประมาณนึงนะคะในแง่ของความปลอดภัยแต่ว่าบางครั้งอย.ก็อาจจะแบบว่ายังไม่รู้ในเชื้ออีกหลายๆตัวเหมือนกัน
เขา limit เยอะเหมือนกันนะมันไม่มัน
ใช่ limit เยอะ
สมมติมี100เราใช้ได้แค่20หรืออะไรอย่างเงี้ย
อะไรแบบนั้นอะไรแบบนั้นนะคะซึ่งก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยองค์ความรู้มันเริ่มมากขึ้นนะคะเขาก็จะเริ่มมี paper อะไรต่างๆออกมามากขึ้น
แล้วอันนี้ไม่เคยได้ยินไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่าว่าเวลาเรากินโปรไบโอติกเนี่ยไม่ควรก็คือควรเปลี่ยนทุก3เดือนแต่เมื่อกี้หมอไอซ์บอกว่ามันต้องกินปีหนึ่งถึงจะได้ผล
หมายถึงที่บอกว่าปีนึงคือเราปรับอาหารเราปรับไลฟ์สไตล์
อ๋อค่ะ
มันจะเปลี่ยน ecosystem อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสมัยก่อนจริงๆหมอก็เคยแนะนำนะ
อืม
ด้วยความที่เราไม่สามารถเลือก strain หรือว่าเลือกสายพันธุ์ได้เยอะ
อ๋อเราไม่รู้ว่าเราขาดอะไรใช่ไหมค่ะ
ใช่เพราะเราไม่รู้ว่าเราขาดอะไรยกเว้นว่าตรวจ
อืม
แล้วขาดอะไรแล้วก็กินอันนั้น3เดือน 6เดือนปีนึง
อืม อืม
ประมาณอย่างนั้นที่คือปรับพร้อมกับปรับอาหารไปด้วย
แล้วตอนนี้เราควรจะจำเป็นต้องเปลี่ยนทุก3เดือนอยู่ไหมคะเปลี่ยนยี่ห้อหรือไม่จำเป็นแล้ว
ถ้าเราไม่ได้ตรวจ
ค่ะอ๋อกระจายความเสี่ยง
หรือเราไม่รู้กระจายว่าเราอาจจะขาดตัวไหนตัวไหนตัวไหนอะไรแบบนั้น
อ๋อ โอเค คุณหมอคะแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีทั้งโปรไบโอติกที่เป็นแบบโปรไบโอติก pure ๆเป็นเม็ดเป็นซองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีโปรไบโอติกที่ผสมสารสกัดอย่างอื่นเป็น functional drink อย่างเงี้ยค่ะเราควรเลือกแบบไหน
คือพอพูดเรื่อง functional มันคือเราอะ functional medicine <laughs> มันคือเราเนาะคือต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าสมัยก่อนเนี่ย
functional medicine
probiotic ก็คือ probiotic คือจุลินทรีย์ที่ดีใส่เข้าไปนะแต่ที่เราคาดหวังอะเราคาดหวังฟังก์ชันหรือเปล่าเราคาดหวังว่าเรากินโปรไบโอติกเพื่อส่งเสริมระบบ
อืม อืม
immune เพื่อส่งเสริมนั่นนี่นู่นอะไรแบบนี้เนาะนะคะอันนี้ก็ต้องแล้วแต่คนที่จะเลือกนะคะแต่ว่าหมอจะให้แง่คิดละกันเนาะว่า ถ้ามันผสมพวก functional ต่างๆอะไรเข้าไปเช่นอาจจะใส่สารอนุมูลอิสระใส่กลุ่มวิตามินนะคะผสมเข้าไปเนี่ยมันก็ช่วยคล้ายๆกับเหมือนเรากินข้าวแล้วเรามีเครื่องเคียงมันก็จะส่งเสริมเรื่องการดูดซึมส่งเสริมเรื่อง
อืม อืม
ของฟังก์ชันต่างๆที่จะเกิดขึ้น
มันจะทำให้
ประมาณนั้น
ได้ผลที่เราอยากได้เร็วขึ้นหรือเปล่าคะอย่างเช่นอย่างซันไบโอติกเนี่ยคือส่วนตัวเมื่อก่อนนี้เป็นท้องอืดบ่อยเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะทำโปรไบโอติกที่ใส่ขิงขมิ้นกระชายเพื่อช่วยขับลมอะไรอย่างเงี้ยกินก่อนหลังกินข้าวมันจะช่วยขับลมช่วยย่อยอะไรอย่างเงี้ยก็
ตอนเช้าเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยหมอจะบอกคนไข้เลยว่าเริ่มต้นวันเนี่ยเราอาจจะดื่มชาขิง
อื
ใช่ไหมเพื่อแบบเรื่องของ
ม
gut health เรื่องของอะไรต่างๆเนาะนะคะถ้ามันผสมเข้าไปมันก็เหมือนกับเราอะแนะนำคนไข้ว่ากินโปรไบโอติกคู่กับน้ำขิงสิ
two in one ประหยัดเวลา
ใช่ป่ะ แต่ว่าพอมันมามีร่วมกันแล้วมันก็อาจจะแบบง่ายขึ้นไหมประมาณอย่างนั้น
ก็คือเป็นเดี๋ยวนี้เป็นความสะดวกอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ
ใช่ประมาณนั้นแล้วก็
อืม
อีกอย่างหนึ่งค่ะ
อืม
ถ้าจะถามว่าจะให้ได้ผลหรือให้ไม่ได้ผลเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการถูกผสมกันอย่างเดียวเนาะมันก็จะเกี่ยวข้องกับคุณภาพของสายพันธุ์ที่เราคุยกันไปว่ามันเป็นยังไงนู่นนี่นั่นอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะแล้วเอามารวมกันมันก็ยิ่งดีสิมันยิ่งแบบว่ายิ่งยิ่งขึ้นไปบวกขึ้นไป
อืม อืม ได้เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็รู้แล้วเนอะว่าจุลินทรีย์ในลำไส้เราเนี่ยสำคัญมาก
ค่ะ
เราต้องดูแลจุลินทรีย์เราให้ดีเพราะว่ามัน make up ร่างกายเรามากกว่าตัวเราเองซะอีก
ใช่
เพราะฉะนั้นร่างกายนี้เป็นของจุลินทรีย์
ใช่แต่ว่าเราจะควบคุมมันได้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันนี้
ได้เลยวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอไอซ์มากเลยนะคะ
นะคะ ยินดีค่ะ
ติดใจแล้ววันหลังจะชวนมาอีก
ได้เลยค่ะ
อยากให้เราทำคอนเทนต์เรื่องอะไรเนี่ย DM มาบอกที่เมย์ที่ Miss Happy Diet หรือว่าคุณหมอไอซ์ที่ Mommy Dr. Ice ได้เลยนะคะวันนี้พวกเราลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ